คำว่าสมาธิไม่ใช่ว่านั่งหลับตาทำท่าทางเท่านั้น สมาธิเกิดขึ้นได้อยู่ตลอดเวลาถ้ามีใจตั้งมั่น จะลืมตาอ้าปากเดินเหินนั่งนอน ก็สามารถเป็นสมาธิได้ทั้งนั้น หลายคนมักจะพากันเข้าใจผิดว่าสมาธิคือการนั่งหลับตานั่งเฉยๆบางทีก็เป็นจุดอ่อนสำหรับใครหลายคน บางคนก็พูดโอ้อวดว่าตน นั่งสมาธิได้ชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงบ้างหรือแม้แต่หลายๆชั่วโมง บางคนเมื่อได้ฟังเช่นนั้นก็เกิดศรัทธาก็พากันหลงว่าการที่ผู้ใดสามารถนั่งสมาธิได้นานๆนั้นผู้นั้นเป็นคนเก่งผู้นั้นเข้าถึงธรรมแล้ว ยิ่งนั่งไป ได้เห็นภาพนั้นภาพนี้ ตรงนี้แหละคือจุดบอบบางระหว่างความหลงกับความรู้ บางคนก็เห็นตนเคยเป็นนั่นเป็นนี่ตรงนี้แหละก็จะสำคัญตนขึ้นมา ครูบาอาจารย์ท่านไม่ให้ความสำคัญไม่ให้ดูตรงนั้น ให้กลับมาดูตรงที่จิตของเรามันหลงไหม หลงไปกับภาพนิมิตต่างๆนั้นไหม ถ้ายังหลงว่าตนเป็นนั่นเป็นนี่เคยเป็นนั่นเป็นนี่อยู่ ยังใช้ไม่ได้ ผู้ที่ยังมีจิตใจไม่มั่นคงจิตสำลอกกิเลสออกยังไม่หมด ตรงนี้แหละจะพากันโดนกิเลสหลอกเอากิเลสมันอาจจะสร้างภาพนิมิตขึ้นมาหลอก ถ้าเราได้ไปฝึกกับครูบาอาจารย์ที่ท่านชำนาญท่านก็จะบอกเราว่าอย่าเพิ่งไปสนใจนิมิต นิมิตมันจะจริงหรือไม่จริง เราอย่าเพิ่งไปให้ความสำคัญ เดี๋ยวมันจะเป็นการยึดติดให้เรามาดูอาการของจิต อาการของมัน เคลื่อนไปกับความหลงหรือไม่ ตรงนี้แหละ สติสัมปชัญญะผู้ที่ฝึกมาดีจะมีประโยชน์รู้เท่าทันอาการ เมื่อมันรู้ทันกันมันก็ไม่หลงไง เมื่อมันไม่หลงไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น จะเป็นภาพนิมิตที่แปลกพิสดารเพียงใด ใจ มันก็จะเป็นแค่เพียง สักแต่ว่าเห็นเท่านั้น